สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับรถคันนี้ครับ Toyota Corolla ZR เดี๋ยวผมจะพาไปแต่งน้องเขียวลำนี้ครับ แล้วก็พาไป drift มาเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะใส่อะไรได้บ้างนะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่า รถบางคันนะมันแต่งได้นิดเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูใส่ตัวจูนนะครับ แล้วก็ลองไปไล่ดูทีละอันนะ โอ้อันนี้ถอดได้อย่างเดียว แต่งได้แต่ภายในครับคันนี้ไม่เป็นไรครับ ถ้าแต่งได้แต่ภายในเราก็ไม่แต่งแล้วเนาะ เรา ไปขับกันเลยดีกว่าไหม เปลี่ยนล้อซะหน่อยแล้วกันครับ นิดนึงนิดนึง เป็น D-Spec ครับ ใส่ล้อก้านห้าก้านนะ ถอยมา แล้วก็เปลี่ยนแค่เครื่องนะครับ เป็น Ultimate โอ้ล้อใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเลยครับ มีความหนาของยางพอสมควรนะครับเนี่ย มันทำให้ผมสงสัยอดเข้าไปดูไม่ได้ครับ ยาง เบอร์อะไร สองหกห้าครับ แล้วก็ข้างหลัง สองแปดห้า เดี๋ยวเราไปลอง drift ด้วยกันดีกว่าครับ สีก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ ไปอย่างนี้เลยแบบ ดิบๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะไป drift ในสนามไหนดี นี่แล้วกันครับ นาวโลเบสเหมือนเดิมครับ อืม ผมจะ drift ในมุมมอง ในรถก่อนนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวขอปรับยกมุมกล้องขึ้นมานิดนึง มองไม่เห็นครับ มาฝั่งนี้ โอเค มา โอ้ เสียงเครื่องเล้าใช้ได้เลยครับ ไป อืม โอ้ control ดีพอสมควรเลยครับ โอ้ชากำลังชมครับหมุนนะ รถมีน้ำหนักเยอะนะครับ อ่า ตั้งลำก่อนตั้งลำ นะครับ ต้องขับวนสักสองรอบครับถึงจะ พอจับความรู้สึกรถได้ครับว่าน้ำหนักมันประมาณไหน แต่คันนี้เท่าที่รู้สึกนี่คือน้ำหนักเยอะครับ ดูสิ ดูมันไถดิ โอ้ยอ่าหมุนเชียว แล้วก็เป็นรถที่แรงนะครับ ดูสิ ผมเหยียบเกียร์สี่นี่คือพุ่งปี๊ดปี๊ดอ่ะ มาดูว่าผมจะจัดการรถได้รอบไหน จะสะบัดนะ ตรงนู้นครับ ตั้งแต่ ไปเล่นเกมรถแรลลี่ครับ รู้สึกว่าตัวเองคุมรถได้ซ่าขึ้น <laughs> ดูครับ ผมว่าถ้าไปเล่นมุมมองข้างนอกที่ผมเล่นไม่ได้เลยแน่นอนครับ มันจับอาการรถไม่ได้จริงๆ ไปต่อครับ โอ้โชได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยมาแรงเกิน ที่จริงเราต้องปรับองศารถให้เยอะกว่านี้ครับ เพื่อรับแรง ฝีมือเราได้แค่นี้อยู่ครับ ไม่เป็นไร นั้นครับ ไหลไหมครับ ตัวครับเวียง อุ้ยชนนิดนึง <laughs> ถือว่าล้อมัน ลื่นก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้ดูละเอียดเมื่อกี้ มาถึงเราก็ซัดเลยอ่ะ อุ้ยมันไหลครับ อุ้ยเอาเลย อุ้ยเชอ นะ มา รอบนี้เราพอจะรู้อาการรถแล้วครับ น่าจะดีกว่าเดิม ถือว่าเป็นรถที่หนักจริงๆนะครับ น้ำหนักเยอะครับ มันพวงมาลัยรู้สึกได้เลยอ่ะ ชีด เอาอย่างเงี้ยที่เดิมครับ ไปไปครับ เลี้ยวซ้ายครับ เร่งเร่งอุ้ยใบพัดเครื่องบิน โอ้ย แต่ว่าผมต้องวนอีกรอบนะเนี่ย พลาดครับพลาด เป็นการเรียนรู้ที่ดีครับ มันต้องคุ้นเคยกับรถนะครับ การ drift เนี่ย ผมนี่ก็ไล่เปลี่ยนรถมา drift ไปเรื่อยครับ เบอร์สี่ครับ โอ้ย มาเร็วเกิน ดึงเบรกมือไม่ทัน สี่ครับ อุ้ย อันนี้เราไปทางนู้นเลยแล้วกันครับ พลาดแล้ว ดึง ดึงเบรกมือนิดนึง เอาใหม่ครับ โอ้ยน้ำหนักรถเยอะจริงครับ ตั้งลำใหม่ เหยียบไปครับ นี่ผมใส่เครื่องอัลติเมทแล้วก็วิ่งเลยครับไม่มีการจูนใดๆทั้งสิ้น อุ้ย มา อีกรอบแล้วกันครับเอาให้หนำ อืม ดีขึ้นดีขึ้น อย่าเพิ่งชะล่าใจครับ มันเบรกมือครับ เหยียบครับ อู้ชอ เอาองศาครับ ไม่ชนก็พอครับรอบนี้ ตายดิฟไว้ก่อน อุ้ยยังโดนใบพัดอยู่ ใบพัดเครื่องบิน ของเขา ใน วิดีโอมีแต่โชว์โปรครับเราโชว์ชน เอาองศาครับแล้วเราก็ ค่อยๆไป ดึงเบรกมือครับ ลอดใต้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ลงไปครับ เอาองศานิดนึงเหยียบครับเหยียบ ชอบเร่งเครื่อง โยนครับโยนโยนรถ อืม โอเค เว้ยเกือบชนเกือบชน โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพามา drift คันอื่นต่อ <laughs> ฝีมือผมก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณครับ